ก็ท่านทำอะไร
คือมันทะเลาะกันมาเนิ่นนาน
ไม่ใช่ท่านอย่าพูดอย่างนี้ เพราะไม่สนใจไงรัฐบาลไม่ใส่ใจ รัฐบาลไม่ใส่ใจในเรื่องของงบประมาณสาธารณสุขมันไม่พอ ไม่พอเพราะอะไรเพราะท่านไปทำ อะไรล่ะรักษาทุกโรคไงเล่า มันเป็นไปได้ไหมเล่า ผมไม่อยากจะพูดตรงนี้นะ
วันนี้เนี่ยที่เราทำ30 บาท จึงเป็นการดึงเพื่อจะให้คนที่ไม่มีกำลังวันนี้ เหมือนคนป่วยเนี่ย ให้ได้รับการรักษาก่อนแล้วถึงจะออกไปแข็งแรงกับเขา นี่คือแนวคิดที่มันต่างกัน แต่ปรากฏว่าไอ้คนอยู่ตรงกลางคิดเก่าทำเก่า บอกว่านี่คือ ประชานิยม
มันเป็นโครงการประชานิยมแต่มันเป็นทำประชาชนได้รับผมก็ไปอะไรไม่ได้แต่เรามีความพร้อมหรือยัง นะถ้าเรียนแล้วคนละ 2,900 บาทเนี่ยพอไหมล่ะฮะรักษาพอไหมเป็นโรงพยาบาลเขาจะรับไหวไหม 2,900 เนี่ยทุกโรคอ่ะไหวไหมเล่า โรงพยาบาลเขาก็จะเจ๊งเขามี190ประเทศเขาจะไปทำเลยทำกี่ประเทศแบบเนี้ย เนี่ยรัฐบาลเนี่ย ใครจะทำมา
เห็นไหมเห็นความไม่เข้าใจไหมฮะ มันต่างกันมากเลยในวิธีความคิด เพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างทางด้าน ความคิด ซึ่งเมื่อก่อนนี้เราคิดว่า ถ้าใครต้องการจะรักษาสิ่งที่เป็นแบบเดิมๆอย่างเดียวเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของการที่เขาเรียกว่าทุนนิยมล้าหลัง พวกทุนนิยมล้าหลังจะไม่ยอมเข้าใจ เรื่องของ สังคมนิยม แต่ไปเข้าใจว่ามันคือ ประชานิยม
วันหน้าเนี่ยผมอีกไม่กี่ปีโรงพยาบาลจะเจ๊งทั้งหมดนั่นแหละ แล้วทำไงอ่ะ แล้วก็ชื่นชมเข้าไปคนคิดอันนี้ขึ้นมา ผมไม่พูดอย่างอื่นได้ไหมล่ะท่านก็กลับมาเล่นงานผม นะคนรวยก็ มีขีดความสามารถมันต้องดูแลคนจนวันนี้ทั้งคนจนคนรวยดูแลเท่ากันหมด ใครจะดูได้เราเป็นประเทศมหาอำนาจรวยขนาดนั้นหรือ นั้นทุกคนเรียกร้องทั้งหมดเนี่ยวันนี้ปัญหาเป็นร้อยเรื่องใช้เงินไม่รู้กี่ ล้านล้านมั้งเนี่ยเอาทุกอย่างเวลานี้ แต่รายได้ไม่มีสักบาทให้ผมหามาได้เนี่ยมีไหมล่ะรายได้รัฐจะมาจากไหนอะ
พวกทุนนิยมล้าหลังจะไม่เข้าใจเรื่องของโลกาภิวัตน์ ไม่ยอมเข้าใจเรื่องของทุนข้ามชาติ ซึ่งไม่ได้บอกว่าเขาข้ามเราข้ามได้ข้างเดียวเราก็ข้ามได้เหมือนกัน มันเป็นเรื่องปกติ ที่เวลานี้ คำว่าโลกาภิวัตน์ที่ผมเคยย้ำให้ฟังว่า คือการที่คนสามารถที่จะเคลื่อนย้าย จากไหนไปไหนก็ได้ ความรู้ที่เกิดขึ้นที่นี่สามารถเคลื่อนไปใช้ที่อื่นก็ได้ ข้อมูลที่เกิดขึ้นที่นี่สามารถเคลื่อนไปไหนก็ได้ เป็นโลกไร้พรมแดน เงินทุน จากประเทศนี้สามารถไปอยู่ประเทศนั้น แล้วก็ย้ายต่อไปประเทศนั้น ได้อย่างเสรี นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ ถามว่าเราจะรับไหม
วันหน้าจะอยู่กันแบบนี้หรือไงถ้าอยู่แบบนี้โอเค ไปเลือกตั้งกันมาเลยแล้วก็เอาไปทำให้ได้แล้วกัน